วัสดีนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ rungrang เช่นเคยนะ บริเวณด้านหลังของเราเป็นบ้านต้นไม้นะ สำหรับวันนี้เราพาสมาชิก ทีมของเราด้วยนะ เป็นต้มข่า นี่นะ แล้วเราก็ได้มาอีกตัวหนึ่งชื่อไก่ย่างนะทุกคน เป็นไก่ป่าที่พลัดหลงจากแม่ แม่ของมันนะ มันอาจจะ โดนงูเหลือมกินก็ได้นะ แม่ของมัน สำหรับวันนี้เราจะมาตกปลานะ เราเตรียมเบ็ดมาเรียบร้อยนะทุกคน นี่ก็คือคันเบ็ดของเรา เป็นเบ็ดไม้ไผ่นะ มาดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือไม่นะ แต่ ไม่มีคำว่าไม่ได้นะ วันนี้เราต้องได้ปลาแน่นอนนะ เดี๋ยวเราจะ ตกปลากันด้านหน้าบ่อนี้เลย ตอนนี้เราได้แช่อาหารซึ่งเป็นเหยื่อของปลาเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันนะว่าคลิปนี้เราจะได้ปลากี่ตัวนะทุกคนนี่นะ ต้มข่ากับไก่ย่างนะทุกคน เป็นลูกไก่ป่า แล้วก็ลูกไก่เนื้อ หรือว่าไก่พันธุ์นั่นเอง โตเยอะเลยนะ จากคลิปที่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนี้ที่เราไปเปิดตัวเจ้าไก่ต้ม ก็ย้อนกลับไปดูได้นะ อันนี้เป็นคลิปที่สองของไก่ต้มนะ แล้วก็เป็นคลิปแรกของไก่ย่างนะ ไม่ใช่ไก่ต้ม ต้มข่า อืม ตรงไหมอ่ะ เดี๋ยวเหยี่ยวกิน แถวนี้เสียงเหยี่ยวเยอะด้วยนะ เนี่ย เสียงเหยี่ยวมันหาเหยื่อไปป้อนลูกมันนะ ลูกมันน่าจะหัดบินแล้ว แต่แม่ยังป้อนอยู่ มันอาจจะมาจับลูกไก่ของเราได้นะ เพราะฉะนั้นเรา เราไม่ปล่อยมันสเปะสปะนะ เราต้องขังไอ้ ไก่ย่างไว้ในกล่องนี้นะ มองเห็นไหม นี่ก็ไก่ย่างอยู่ในกล่องปลอดภัยนะทุกคน เดี๋ยวไปตกปลากันเลยนะ มาดูกันว่า ตัวแรกเป็นยังไงนะ ลองดูนะ อันแรกของเรา ขอดูนะทุกคน เหยื่อมันนิ่มเกินไปนะ ไม่แน่ใจว่า มันจะใช้ได้ไหม อุ้ย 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 ได้แล้วทุกคน ตัวเบลอเลย นี่ อุ้ย ปลาดุกนะ ตัวแรกมาแล้ว รอบสองนะ รอบสองนะ คอยดูนะทุกคน สาม สี่โอ้ย ติดอีกแล้ว ตัวที่สองแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ยปลาดุกปลาดุก อือหือ น่าจะชัดอยู่ เดี๋ยวไปไกลๆแล้วกัน โอ้โอ้โอ้ อืม ไปดูนะ โอ้ยหลุดอ่ะ เฮ้ย หลุดเฉย ปาด ตรงนี้แล้วกัน หลุดนะลูก เห็นนะ นี่ นับแล้วกันหนึ่งสอง สาม สี่โอ้หืม มันกินเหยื่อไปแล้วทุกคน โอ้โห มันกินเหยื่อไปแล้วเพราะว่าเหยื่อเรา นิ่มเกินไปนะนี่เหลือแต่เบ็ดเลย เอาไหม โอ้ยทุกคนทุกคนโอ้ โอ้ โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย อืม อืมตัวใหญ่มาก อืม โอ้ย นี่ไงก่อน ตัวซน เนี่ย โตขึ้นเยอะเลยนะ สามตัวแล้วนะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่กินย้าย เอาเบ็ด เหยื่อหลุดแล้ว หนึ่ง สอง สามสี่ ตัวไม่ใหญ่อะทุกคนเดี๋ยวเราปล่อยดีกว่า โอ้ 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 คนดู ตัวโคตรใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัว ตัวใหญ่มาก นี่นี่ดูนะ นี่ โอ้ ถอยถอย นี่ดูใกล้ๆใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ประมาณแขนเลยนะ แขนอะ ตอนนี้เราได้ สี่ตัวแล้วนะเหลือสองตัวนะ เราจะตกประมาณหกตัวนะทุกคนเพื่อเอาไปทำเมนูนะ มาดูกันว่าตัวที่หกใหญ่หรือเปล่านะอืม มันฉลาดมันกินแต่เหยื่อไปอะทุกคน นี่ แล้วแบตตบ โอ้ เหยื่อไปไวมากเลย ย้ายย้าย ย้าย โอ้หลุดอีกแล้ว ดูยาวๆไปนะทุกคนว่าเราจะได้ <laughs> ตัวที่ห้าตอนไหน เพราะว่า รอลุ้นไปด้วยกัน โอ้ยตัวที่ห้ามาแล้วตัวที่ห้าของเรา ไอ้ตัวใหญ่นะ อีกอีกตัวเดียวนะอีกตัวเดียวก็ครบมาแล้วโอ้ย ตัวที่หกทุกคน นี่ ตัวที่หกนะ ใหญ่มาก เท่าแขนนะ นี่ ประมาณแขนนะ โคตรใหญ่ทุกคนหกตัวเป็นอันว่าครบตามเป้าหมายของเรานะ มา มานี่ มา ไปไหนนี่ มา เอ้า อยู่ไหนอะ มานี่ มา อ๋อ มาเร็วต้องไปรับอะนั่นหลงกิ่งไม้อยู่ มาต้องค่ะ มาเร็ว มา มานี่ เดินชมนกชมไม้อยู่นั่นแหละมานี่ เดี๋ยวเราจะมาทำปลาดุกกันนะทุกคน เอามาทำในคลอง อืม ต้มข่ากับไก่ย่าง อืม นี่วิ่งเข้านี่ เข้าไป เข้าไปปลอดภัยในนี้ถ้าว่าเหยี่ยว <laughs> เหยี่ยวจะโฉบนะ อืมอยู่นี่แหละไม่ต้องเปิดดีกว่า อันตราย เดี๋ยวเราทำปลากันนะทุกคนแล้วก็ ช่วงต่อไปเราอาจจะทำเมนู อันนี้ปลาที่ได้กันแบ่งสามบ้านนะคนละสองตัว เดี๋ยวเราจะทำเมนูของเราให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วกันในช่วงเย็นนะตอนนี้ขอเวลาทำปลาก่อน เรามาทำที่ลำลำคลองเพราะว่า น้ำ สะดวกสบายนะ เอาตัวที่ ตายแน่นอนก่อนนะ อ่ะ มันก็จะวุ่นอยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยวมีดบาด มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่เลย อืม โอ้โห อย่ากวนไม่กินไม่กิน อือหือทุกคนดู <laughs> เป็นไง เดี๋ยวเราไปหา หาขอนมาทำเขียงสับปลากันก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจำนวนหกตัวนะทุกคน นี่นะอยู่ในถังนี่ แล้วก็ ไก่ มันน่าจะหนาวนะเปียกหมดเลย ลงไปว่ายน้ำ เดี๋ยวเรารีบพาไก่ไป เช็ดขนก่อนนะเดี๋ยวมันไม่สบายแล้วก็เจอกันใน การทำเมนูค่ำๆนี้นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนหลังบ้านเราจะมาทำเมนู ปลาดุกที่เราตกได้มาตอนกลางวันนะเราจะผัด พริกแกงอันนี้ก็คือพริกแกง เราจะใช้เนื้อราวท้องของปลาดุกนะมาผัด โดยทอดเนื้อของมันก่อนนะทุกคนมาดูกันนะว่าน่ากินขนาดไหน ใช้ไม่กี่ชิ้นนะประมาณสี่ห้าหกชิ้นแล้วก็มี ลูกโดดแล้วก็พริกไทยใบมะกรูด นี่นะ รอกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็จะทอดปลาดุกที่ป่าหลังบ้านของเรานะ ใส่เกลือลงไปเพื่อ ให้ปลาไม่ติดกระทะนะไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมสำหรับกระทะนี้ กระทะนี้มันชอบทอดปลาแล้วมันก็ติดกระทะ อื้อหือ กระเด็น ไม่กรอบเลย นี้เราก็จะใส่เครื่องแกงแล้วนะ ผัดให้มันหอมๆก่อน แบบนี้นะทุกคน แล้วก็ใส่ปลา ที่เรา ทอดไว้ตามลงไปนะ มันจะ ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะ เพราะน้ำมันด้วยหรือเปล่าไม่รู้อาจจะเกี่ยวกันนะทุกคนใช้น้ำมัน บางอย่างทอดมันก็ไม่กรอบนะ แต่มันก็สุกนะ แต่แค่ มันไม่กรอบแค่นั้นนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า เพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะทุกคน คั่วคั่วคั่วให้มันหอมหอมเครื่องแกงนะ ก็ใส่เนื้อปลาลงไป ประมาณหกชิ้นนะ ค่อยๆใส่ ลงไปแล้วก็เอาเครื่องแกงมา ปิดไว้ด้านบนคลุกเคล้าคลุกเคล้า อย่างเบามือไม่ให้ปลามันเละนะ เพราะว่านิ่มมาก งั้นก็ใส่ ลูกโดดพริกไทยแล้วก็ใบมะกรูดซอย อืม จะดูน่ากินขึ้นมากๆเลยนะ พอเราใส่พวกผักแบบนี้แล้วมันจะมีสีสันขึ้นมา ทันทีเลยนะทุกคน ดูสิ โอ้โห น่ากินสุดๆ ดู ความหอมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ กลิ่นหอมมากๆเลย คนให้มันเข้ากันสักพักหนึ่งแล้วก็ให้พวกใบไม้ที่เราใส่ลูกโดดอะไรเนี่ยสุกนะ นี่ดูสิหน้าตาดีมากๆในเครื่องแกงเรา เราปรุง โดยประมาณแล้วนะ แล้วก็นี่บรรยากาศรอบๆหลังบ้านของเรานะ สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ารสชาติ ตามที่คิดไว้หรือเปล่านะ เนื้อขาวๆเนี่ยนุ่มๆนะสำหรับปลาดุก ชนิดนี้เนื้อมันจะนุ่มไม่ไม่แข็งนะ ชิมชิมชิมอร่อยแน่นอนนะทุกคน เราใช้แต่ราวท้องมัน มาผัดส่วน ท่อนอื่นเราก็ใช้ ทำเมนู ครั้งต่อไปนะ โอ้โหรสชาติ ครบทุกอย่างทั้งเผ็ดเค็มแล้วก็หวานนิดๆนี่นะเนื้อขาวอย่างนี้เลยนะทุกคน นุ่มมากๆเลยนะสำหรับปลาปลาดุกชนิดนี้ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะแต่เนื้อนุ่มสุดๆนี่อือหือ อร่อยยังขาดน้ำ บางอย่างนะเรามี น้ำหวานด้วยเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนแล้วก็ ไปเอาน้ำกันนะทุกคนเรามี น้ำ ซูซูซาซา อืม อืม เนื้อมัน จะนุ่มนะเพราะว่าไม่ได้ทอดให้มันกรอบ อยากให้มันกรอบนั่นแหละแต่มันไม่กรอบนะ กินกับข้าวก็ได้นะเนี่ย รสจัดมาก บรรยากาศหัวค่ำ ยุงก็ เยอะเยอะนะ เนี่ยเนื้อขาวๆอย่างนี้เลย กินกับ พริกไทยแล้วก็ ลูกโดด นี่นะ ยอดมะตูม สำหรับคลิปนี้เราก็ ถ่ายตอนตกปลาให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็ นำราวท้องของปลาดุกมาทำผัดเผ็ดนะ กับบรรยากาศหลังบ้านในช่วงค่ำๆนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ rungrang กันด้วยนะ เพื่อได้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากันเพียงแค่นี้นะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ช่วงค่ำก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊าย